นิทานเรื่อง สาวน้อยหน้าบาน ตอนที่หนึ่ง ความลับของหน้าบาน ในหมู่บ้านเล็กๆที่แวดล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำสาวน้อย ชื่อ แก้ว เติบโตขึ้นมาในครอบครัวธรรมดา แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาคือใบหน้าของเธอที่ บาน ผิดปกติเด็กๆในหมู่บ้าน มักล้อเลียนเธอว่า แก้วหน้าบาน ทำให้เธอรู้สึกอายและไม่กล้าออกไปเล่นกับเพื่อนๆแก้วมักนั่งอยู่คนเดียวที่บ้าน มองออกไปยังโลกภายนอกด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว วันหนึ่งขณะที่แก้วนั่งเหม่อมองต้นไม้ในสวน คุณยายซึ่งเป็นคนเลี้ยงแก้วตั้งแต่เด็ก ได้มานั่งข้างๆ พร้อมถือถ้วยชามาให้ดื่มคุณยายสังเกตเห็นความเศร้าของแก้ว และถามว่า เป็นอะไรไปลูกแก้ว ทำไมไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนๆ แก้วตอบด้วยเสียงเศร้า ก็เพราะหน้าบานของแก้วไงคะ เพื่อนๆชอบล้อว่า แก้วแปลกทำไมแก้วถึงไม่เหมือนคนอื่นล่ะคะ ยาย คุณยายยิ้มบางๆก่อนจะลูบหัวแก้วอย่างอ่อนโยน แล้วเล่าเรื่องราวที่แก้วไม่เคยได้ยินมาก่อน ความจริงแล้ว หน้าบานของแก้วไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ มันมีที่มาจากคำสาปเก่าแก่ในตระกูลเรา คำพูดนั้นทำให้แก้วตาโตด้วยความตกใจ และสงสัย เธอรีบถามกลับ คำสาปอะไรคะยาย ทำไมตระกูลเราถึงถูกสาป คุณยายถอนหายใจยาวก่อน เล่าต่อว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน บรรพบุรุษของพวกเขาเคยทำบางสิ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับแม่มดลึกลับในป่าใหญ่ แม่มดจึงสาปให้คนในตระกูลมีลักษณะหน้าบานเป็นเอกลักษณ์ เพื่อให้ทุกคนจดจำถึงสิ่งที่พวกเขาเคยทำ แต่คำสาปนี้มีเหตุผลบางอย่าง และยายเชื่อว่ามันซ่อนบทเรียนสำคัญที่แก้วต้องค้นหาเอง คำพูดของคุณยายทำให้แก้วรู้สึกถึงความลึกลับที่น่าสนใจ เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือบทเรียนที่คำสาปนี้ต้องการสอน และเธอจะสามารถเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นปมด้อยให้กลายเป็นจุดแข็งของตัวเองได้อย่างไร ตอนที่สอง คำสาปที่ถูกลืม หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจากคุณยาย แก้วไม่อาจหักห้ามความสงสัยในใจได้ เธอตัดสินใจว่าเธอต้องหาคำตอบเกี่ยวกับคำสาปนี้ให้ได้ เช้าวันหนึ่งแก้วรวบรวมความกล้า บอกลาคุณยายพร้อมสะพายย่ามใบเล็กที่ใส่อาหารและน้ำไว้ จากนั้นออกเดินทางตามคำบอกเล่าของคุณยายที่กล่าวถึง ปู่หมอผี ซึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆบนภูเขา ระหว่างทางแก้วพบเจออุปสรรคมากมาย ทั้งป่าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยเสียงลึกลับ และสะพานเก่าที่เกือบจะพัง แต่ด้วยความมุ่งมั่นเธอก็เดินทางมาถึงกระท่อมของปู่หมอผีในที่สุด กระท่อมดูเก่าแก่และปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ แก้วเคาะประตูเบาๆ ก่อนที่ประตูจะเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นชายชราผู้หนึ่งที่มีหนวดเครายาวสีขาว ดวงตาของเขาคมลึก และดูเหมือนจะมองเห็นทุกสิ่ง เจ้าคือใคร และมาหาข้าด้วยเรื่องอะไร ปู่หมอผีเอ่ยถามแก้วก้มศีรษะอย่างสุภาพ และเล่าถึงเรื่องคำสาปที่เธอได้ยินจากคุณยาย พร้อมแสดงความต้องการที่จะรู้ความจริงเกี่ยวกับคำสาปของครอบครัวเธอ ปู่หมอผีเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะถอนหายใจและเริ่มเล่า คำสาปนี้เกิดขึ้นจากความอิจฉาของแม่มดผู้หนึ่งในอดีต เธอเคยรักบรรพบุรุษของเจ้า แต่เมื่อเขาไม่ตอบรับความรักนั้น เธอจึงสาปตระกูลของเขาด้วยความโกรธแค้น หน้าบานของเจ้าคือเครื่องหมายแห่งคำสาปที่เธอใช้เพื่อให้คนในตระกูลนี้ จดจำความผิดของตน แก้วฟังด้วยความตกใจและถาม แล้วคำสาปนี้จะถูกลบล้างได้ไหมคะ ปู่หมอผียักหน้าและตอบด้วยเสียงเคร่งขรึม คำสาปนี้จะถูกลบล้างได้ด้วยหัวใจที่กล้าหาญและความเมตตาเท่านั้น เจ้าต้องกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และใช้ความเมตตาเพื่อชนะความโกรธแค้นของแม่มด แก้วเริ่มเข้าใจว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับคำสาป แต่ยังเป็นการค้นหาความหมายของความกล้าหาญและความเมตตาที่อยู่ในตัวเธอ ปู่หมอผีให้แก้วสร้อยข้อมือที่ทำจากหินวิเศษ พร้อมกำชับว่า เจ้าจงใช้มันเพื่อปกป้องตนเองในยามคับขัน แต่จงจำไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือหัวใจของเจ้าเอง แก้วขอบคุณปู่หมอผี และออกเดินทางต่อ ด้วยความหวังว่าจะได้พบแม่มด และหาทางลบล้างคำสาปให้ได้ ตอนที่สามเพื่อนใหม่ในป่าใหญ่ แก้วออกเดินทางต่อหลังจากได้พบปู่หมอผี ป่าที่เธอต้องเดินผ่านครั้งนี้ลึกลับ และกว้างใหญ่ ต้นไม้สูงเสียดฟ้า และเถาวัลย์พันเกี่ยวกันเหมือนกำแพง บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงใบไม้ปลิว แก้วรู้สึกทั้งหวาดกลัวและโดดเดี่ยว ขณะที่เธอกำลังเดินหลงทางในป่า จู่ๆก็มีเสียงพูดดังขึ้นจากบนต้นไม้ เฮ้เจ้าหน้าบาน เจ้ากำลังจะไปที่ไหนเหรอ แก้วเงยหน้าขึ้นมองและเห็นนกแก้วตัวใหญ่สีสันสดใส มันจ้องมองเธออย่างสนอกสนใจ แม้คำทักทายของมันจะทำให้แก้วรู้สึกไม่พอใจ แต่เธอก็พยายามตอบกลับด้วยเสียงนุ่มนวล ฉันชื่อแก้ว ฉันกำลังเดินทางไปหาทางลบล้างคำสาปของครอบครัว นกแก้วหัวเราะเบาๆ ก่อนจะบินลงมาข้างเธอ งั้นข้าจะช่วยนำทางเจ้าเอง ข้าชื่อ ปากเปรี้ยว และข้ารู้จักป่าแห่งนี้ดี แก้วลังเลอยู่ชั่วครู่แต่ก็ยอมรับความช่วยเหลือจากปากเปรี้ยว ระหว่างที่เดินทางไปด้วยกันปากเปรี้ยวพูดไม่หยุดมันเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับป่าสัตว์อื่นๆ และสิ่งที่แก้วควรระวังไม่นานนักทั้งคู่เจอกับอุปสรรคแรกคือลำธารที่ไหลเชี่ยวแรงแก้วไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้อย่างไร ทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นกระรอกตัวเล็กสีเทากำลังมองดูพวกเธออยู่จากต้นไม้ใกล้ๆ ข้ามลำธารนี่ไม่ง่าย แต่ข้ามได้ ถ้าเจ้าฉลาดพอ กระรอกพูดพร้อมกระโดดลงมาข้างแก้ว มันแนะนำให้แก้วใช้ท่อนไม้ที่ลอยอยู่ริมลำธารเป็นสะพานชั่วคราว กระรอกยังช่วยแก้วหากิ่งไม้มาดันให้ท่อนไม้คงที่ เมื่อทุกอย่างพร้อมปากเปรี้ยวบินข้ามไปก่อน จากนั้นแก้วและกระรอกก็เดินข้ามไปด้วยกันอย่างปลอดภัย ขอบคุณมาก เจ้าเก่งและฉลาดมากจริงๆ แก้วพูดพร้อมยิ้มกระรอกยิ้มตอบก่อนแนะนำตัว ข้าชื่อ ปิ๊กปิ๊ก ข้าอาศัยอยู่ในป่านี้ และตั้งแต่วันนี้ไปข้าจะช่วยเจ้าเอง การเดินทางของแก้วดำเนินต่อไปพร้อมเพื่อนใหม่ทั้งสอง ระหว่างทางปากเปรี้ยวช่วยแก้วหาเส้นทางลัด ปิ๊กปิ๊กช่วยคิดวิธีเอาชนะกับดักในป่า พวกมันยังช่วยแก้วมองเห็นมุมมองใหม่ๆในตัวเอง อี เจ้ารู้ไหม แก้วหน้าบานของเจ้าไม่ใช่ข้อเสีย แต่มันคือส่งที่ทำให้เจ้าพิเศษ ปากเปรี้ยวพูดขึ้นขณะบินข้างแก้ว ใช่แล้ว ความฉลาดและความมุ่งมั่นของเจ้า คือสิ่งที่สำคัญกว่าใบหน้าของเจ้าเสียอีก ปิ๊กปิ๊กเสริมคำพูดของพวกเขาทำให้แก้วเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เธอเริ่มมองหน้าบานของตัวเองในแง่ดี และเชื่อว่ามันอาจจะมีบทบาทสำคัญในสิ่งที่เธอกำลังเผชิญ เพื่อนใหม่ทั้งสอง กลายเป็นกำลังใจสำคัญที่ช่วยให้แก้ว พร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ตอนที่สี่ การเผชิญหน้ากับแม่มด หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ในที่สุดแก้วก็มาถึงถ้ำของแม่มดผู้สาป ถ้ำนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขาแวดล้อม ด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และหมอกหนาทึบ เธอยืนอยู่หน้าทางเข้าถ้ำด้วยหัวใจที่เต้นระรัว แต่เมื่อเหลือบมองไปที่ปากเปรี้ยวและปิ๊กปิ๊ก เพื่อนทั้งสองส่งกำลังใจให้เธอ เจ้าทำได้แก้วเจ้ากล้าหาญพอแล้ว ปิ๊กปิ๊กพูดอย่างมั่นใจ และจำไว้ว่าอย่าใช้แค่คำพูด แต่จงใช้หัวใจของเจ้า ปากเปรี้ยวเสริม แก้วสูดลมหายใจลึกก่อนเดินเข้าไปในถ้ำภายในถ้ำมืดมิด และเย็นยะเยือกแสงเล็กๆ จากกองไฟตรงกลางเผยให้เห็นเงาของหญิงชราในชุดดำ ใบหน้าของเธอดูแข็งกร้าวและดวงตาส่องแสงแปลกประหลาด เจ้าคือใคร และเข้ามาทำอะไรในที่ของข้า แม่มดเอ่ยเสียงแหลมแก้วรวบรวมความกล้าตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันชื่อแก้วฉันมาที่นี่เพื่อขอให้ท่านลบล้างคำสาปที่ท่านได้วางไว้กับตระกูลของฉัน แม่มดหัวเราะเยาะ เจ้ากล้าดีที่มาขอสิ่งนี้ เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าทำไปเพราะความแค้น คนในตระกูลเจ้าทำให้ข้าต้องทนทุกข์และถูกทอดทิ้ง เจ้าคิดว่าคำขอของเจ้าจะเปลี่ยนใจข้าได้หรือ แก้วเงียบไปครู่หนึ่ง แต่แล้วเธอก็พูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ ฉันเข้าใจว่าท่านรู้สึกอย่างไร ฉันเองก็เคยถูกล้อเลียนถูกคนอื่น ทำให้รู้สึกแย่เพียงเพราะรูปร่างหน้าตาของฉัน ท่านอาจรู้สึกเจ็บปวดในอดีต แต่การทำให้คนอื่นต้องทุกข์ไปด้วย มันช่วยให้ท่านดีขึ้นจริงหรือคะ คำพูดของแก้วทำให้แม่มดชะงัก เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะมองแก้วด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ข้าสร้างคำสาปนี้ เพราะข้ารู้สึกโดดเดี่ยว ข้าอยากให้พวกเขารู้ว่าข้าก็สำคัญ แต่ตอนนี้เมื่อข้ามองค์เจ้า ข้าก็เห็นตัวเองในตัวเจ้า แม่มดหลับตาและถอนหายใจลึกก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า คำสาปนี้สามารถลบล้างได้ด้วยน้ำตาของการให้อภัย หากเจ้าสามารถให้อภัยข้าได้จริง คำสาปจะหายไป แก้วมองแม่มดด้วยความสงสารและเข้าใจ เธอเดินเข้าไปใกล้และพูดว่า ฉันให้อภัยท่านค่ะ เพราะฉันรู้ว่าความเจ็บปวดนั้นทำให้เราเลือกทำสิ่งที่ไม่ควร ท่านไม่ได้ผิดทั้งหมด แต่ฉันอยากให้ทุกอย่างจบลงที่นี่ ทันใดนั้นน้ำตาแห่งความจริงใจและการให้อภัยของแก้วไหลอาบแก้ม แสงสว่างเจิดจ้าส่องออกมาจากตัวเธอ แม่มดมองดูอย่างตะลึง และในขณะเดียวกัน คำสาปที่ล้อมรอบครอบครัวของแก้วมานาน ก็ค่อยๆจางหายไป แม่มดกล่าวขอบคุณแก้วด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นขึ้น เจ้าช่วยให้ข้าเข้าใจว่าการแก้แค้นไม่ได้ทำให้ข้ามีความสุข ข้าจะจดจำเจ้าตลอดไป และข้าขอให้เจ้ากลับไปใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจในสิ่งที่เจ้าเป็น แก้วยิ้มทั้งน้ำตาและกล่าวลาคุณแม่มด ก่อนเดินออกจากถ้ำพร้อมปากเปรี้ยวและปิ๊กปิ๊ก พวกเขามั่นใจว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่ลบล้างคำสาป แต่ยังสอนให้แก้วค้นพบพลังในตัวเองและความสำคัญของการให้อภัย ตอนที่ห้า ความงามจากหัวใจ หลังจากคำสาปถูกลบล้างแสงแห่งความอบอุ่นก็เปล่งประกายไปทั่วถ้ำ ราวกับว่าความมืดมิดที่เคยปกคลุมได้ถูกขจัดไปจนหมดสิ้น แก้วรู้สึกได้ถึงความเบาสบายในใจ และเมื่อเธอมองตัวเองในลำธารใสที่ไหลผ่านหน้าถ้ำ ใบหน้าบานของเธอก็ยังคงอยู่ แต่ตอนนี้เธอกลับมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เธอไม่ได้เห็นมันเป็นข้อด้อยอีกต่อไป แต่เห็นมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนของเธอ เป็นเครื่องหมายของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความเมตตา ระหว่างเดินทางกลับหมู่บ้านแก้วสังเกตว่าปากเปรี้ยวและปิ๊กปิ๊กดูภูมิใจในตัวเธอ ทั้งสองช่วยกันเล่าเรื่องราวการผจญภัยของแก้วในแบบฉบับของตัวเอง แก้วเจ้าเป็นฮีโร่เลยนะ ข้าไม่เคยเห็นใครใจดีและกล้าหาญเท่าเจ้า ปากเปรี้ยวพูดพลางบินวนรอบแก้ว ใช่ และเจ้าสอนเราว่าความพิเศษในตัวเราคือสิ่งที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ ปิ๊กปิ๊กกล่าวเสริมเมื่อแก้วกลับมาถึงหมู่บ้าน เธอพบว่าคนในหมู่บ้านมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไป พวกเขาไม่ได้มองเธอด้วยความล้อเลียน หรือดูถูกอีกต่อไป แต่กลับชื่นชมเธอ หลังจากได้ยินเรื่องราวการเดินทางของเธอ เด็กๆในหมู่บ้านเข้ามาล้อมรอบเธอด้วยความตื่นเต้น พี่แก้ว พี่ไปเจอแม่มดจริงๆเหรอ พี่กล้าจังเลย ใช่ค่ะ พี่กล้าหาญที่สุดในหมู่บ้านของเราเลย แม้แต่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่เคยตำหนิแก้ว กลับยิ้มและพูดกับเธอด้วยความอบอุ่น หน้าบานของแก้วนี่แหละ คือเครื่องหมายของคนที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ อย่าได้อายอีกเลย แก้วรู้สึกซาบซึ้งใจน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาอีกครั้ง เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้ทุกคนฟัง และบอกพวกเขาว่า ฉันเคยคิดว่าหน้าบานของฉันคือสิ่งที่ทำให้ฉันด้อยกว่าคนอื่น แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าความพิเศษของเราคือสิ่งที่ทำให้เรามีค่า และความงดงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่มาจากหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและความเมตตา หลังจากนั้น แก้วกลายเป็นแบบอย่างของความเข้มแข็งและความงามจากภายใน คนในหมู่บ้านต่างเรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้อื่น แก้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง พร้อมทั้งส่งต่อบทเรียนนี้ไปยังคนรุ่นต่อไป